สวัสดีค่ะ เช้านี้เดี๋ยวเจ๊ดาจะพาไปเก็บเชอรี่นะคะ เชอรี่ฝรั่ง ไปค่ะ นี่คือลูกเชอรี่นะคะ นี่ก็จะมีกระรอก มีนกมาแย่งกิน ดูโคนต้นนะคะร่วงเต็มเลย ถ้าเรามาเก็บไม่ทันก็จะร่วงหมดค่ะ ร่วงลงมาก็กิ้งกือก็กินนะคะ นี่ค่ะ เก็บไปกินสดๆได้เลยนะคะ วิตามินซีสูง เจ๊ดาปลูกไว้มีอยู่ต้นเดียวอะค่ะ เพื่อนให้ต้นมา อุ๊ย หล่น เสียดายหล่นไปเลย ต้นอยู่สูงสูงนะคะนั่นนะสูงไปนู่น สูงไปก็เก็บไม่ถึง สองลูกเลย เนี่ยค่ะ เชอรี่ฝรั่ง รสชาติจะออกเปรี้ยวๆ อมหวานอมเปรี้ยวนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกาย เห็นพวกนี้ไหมคะ พวกนี้ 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 พวกนี้สี่ลูกเนี่ย สุกพร้อมกันละ เนี่ยนะคะลูก เห็นไหมคะ เยอะแยะเลย มามาค่ะ มาช่วยกันเก็บ เยอะ เราก็ได้ลูกเชอรี่มาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ได้มาแค่นี้ก็พอแล้ว บนต้นยังอยู่อีกเยอะค่ะ เรามองอาจจะไม่ค่อยเห็น ต้นมันสูงแล้ว เดี๋ยวเจ๊ดาว่าจะตัดต้นให้มันเตี้ยลงค่ะ มันสูงแล้วเก็บไม่ถึง บางส่วนก็ย้อยลงน้ำไปค่ะ สำหรับคลิปนี้เจดาก็พาเก็บลูกเชอรี่นะคะ เราก็ได้เชอรี่กลับบ้านแล้ว